สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง prampram video กับผมการอีกเหมือนเดิมนะครับ และในคลิปนี้เป็นคิวของคันนี้เลย ที่ด้านหน้าของกล่องนะครับ จะเขียนไว้เป็นปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด Chevy Camaro นะครับ สีทองสวยมาก คือตัวผมเองอ่ะเป็นคนชอบรถเก่ารถ Retro แล้วมาเจอคันนี้เข้าไปเป็น Bigtime Muscle นะครับ สวยมาก งาน Bigtime ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะแล้วก็ด้านหลังมาดูด้านหลังเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โห ก็จะมีตัว Camaro Corvette นะครับ แล้วก็ Chevelle Roadrunner เออ แล้วก็พวก Firebird จี ที ห้าร้อย Mercury นะครับ Daytona Mustang จี ที และ Ford จี ที ฮ่าสวยจังเลย นี่เรากำลังจะหลงเข้าไปอยู่ในมนต์สะกดของ Bigtime Muscle แล้วใช่ไหมเนี่ย เนี่ยคือผมมองผ่านตัวกล่องไปแล้วนั้นก็มีรายละเอียดที่แบบ อยากจะแกะ อยากจะสัมผัสมันจริงๆ มองผ่านตัวกล่องนี่คือ detail สวยมาก เอาเป็นว่าไปแกะกันเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้ว Easy Protect Easy Protect จะช่วยให้รถโมเดลของคุณมีความเงางาม ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นงาน figure หรือของสะสมอื่น ๆ ที่คุณรักแค่ฉีด ฉีด ฉีด และเช็ดเบา ๆ จนแห้งเพียงเท่านี้ หรือจะเช็ดอีกกี่ครั้งก็ได้ตามต้องการ ความเงาที่คุณเพิ่งบรรเลง Easy Protect ลงไป จะช่วยดึงสีของของสะสมที่คุณรักให้ดูน่าหลงไหล จมอยู่ในภวังค์ความเงาสดใสนี้ สนใจสั่งซื้อ E-Tech Pro C Easy Protect Easy Protect ได้ที่ Papa Toy Super ได้เลย หรือจะติดต่อผ่าน prampram video ก็ได้ แถมผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยนะ โอ้โห ใช่เลย แจ่มจริงๆ มาเรามาเริ่มดู detail ของคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว้าว ดูด้านข้างดูทรวดทรงองค์เอวเขาสิ สวยมาก แจ่มสุดๆ กับล้อกล้วยทั้ง สี่ ล้อนะครับ เป็นสีโครเมียม แล้วก็ออฟเซ็ตหลังจะลึกกว่าออฟเซ็ตหน้าด้วยนะครับ กับยางที่ไม่บางเกินไปทั้ง สี่ ล้อเลย สวยนะ มี detail ของมือจับเปิดประตูแล้วก็ตัวเสียบกุญแจให้ที่ประตูด้วยนะครับ ดีเลย แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเงิน ก็มาดูที่ด้านหน้าต่อนะครับ คือ หน้าสวยมาก ชอบดีไซน์ของความ Classic ของรถยุคเก่าๆแบบนี้จังเลย กระจังหน้าตะข่ายนะครับ แนวยาว ไฟหน้าก็ซ่อนอยู่ข้างหลังกระจังนั่นแหละครับ ชอบแบบเนี้ย มีแต่เหมือนไม่มีกันชนหน้านะครับ เป็นโครเมียมยาวเลยนะครับ เล็กๆ แล้วก็ทะเบียนนะครับ ด้านหน้า พร้อมลิ้นหน้าสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงนะครับ เป็นลายแถบสีดำซิ่งๆเลยนะครับ แล้วก็โหนกฝากระโปรงนะครับ นูนขึ้นมาแบบ สูงมากเลยนะ แล้วก็มี shape ที่แบบริ้วไปด้านหลังนิดหน่อยด้วย อันนี้ดีเลยชอบจัง แล้วก็มาที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มี detail ที่เหมือนกับอีกฝั่งนั้นเลยนะครับ ที่ขอบของกระจกนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นสีเงินนะครับ ตัดขอบมาให้สวยๆเลย แล้วก็ที่ด้านหลังนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นหางเป็ดไหม เห็นปีก เห็นหางเป็ดตรงนี้ไหม ไฟท้ายแนวยาวสี่ดวงนะครับ แล้วก็กันชนนะครับ เป็นโครเมียมยาว มีป้ายทะเบียนตรงนี้ด้วย detail ชัดเจนเลยนะครับ สวยงามมาก มาเปิดดูข้างในเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นพื้นที่เก็บของโล่งๆนะครับ ไม่มี detail อะไรอยู่ในนี้เนาะครับ แล้วก็มาดูที่ภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับ อ๋อรายละเอียดแบบดีมากๆเลย ฝาวาล์วเป็นสีโครเมียมทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ กรองอากาศนะครับ เป็นโครเมียม นอกนั้นเป็นชิ้นส่วนดำนะครับ detail ต่างๆ ชัดเจนนะครับ พวกแบตเตอรี่หม้อน้ำอะไรพวกนี้ถังพักเนี่ยคือ เคลียร์ชัดเจนเลย สวยครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันเลยดีกว่า อ่านะครับ อ่ะนี่มาดูที่แผงข้างประตูก่อนเนาะเนี่ยเนี่ย เป็นกระจกมือหมุนเนาะโอ้สวยอะ่ะ คือแดชบอร์ดมันจะเป็นแบบ อารมณ์แบบปกติอะองศาของแดชบอร์ดมันจะเอียงเอียงเข้ามาแบบอารมณ์ประมาณเงยๆมาหาที่ตัวเราใช่ไหมแต่ว่าดีไซน์แดชบอร์ดของคันนี้คือมันมันประมาณแบบคว่ำๆลงไปนะ แล้วก็ตัวเรือนไมล์จะเงยมาให้เราดู อันนี้ดีอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบดีไซน์รถเก่าๆแบบนี้จังเลย มีก้าน control ที่คอพวงมาลัยมาให้ด้วยเนาะสามก้านพวงมาลัยแป้นเบรกคันเร่งคลัตช์ สามแป้นเกียร์จะเอนมาหาผู้ขับฝั่งซ้าย แล้วก็เบาะเป็นทรงสั้นๆ แบบสไตล์รถแบบ Classic Classic ในยุคนั้น เป็นเบาะสี่ที่นั่ง ห้าที่นั่งก็ได้ สังเกตนะครับ มันจะมีอุโมงค์เกียร์นะครับ อยู่ตรงกลางภายในห้องโดยสารด้วย ก็เป็นรถขับหลังนั่นเอง มาดูอีกฝั่งนะครับ อ่าจะเห็น detail ที่ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ งาน Bigtime มันก็สวยดีเหมือนกันนะ น่าเก็บนะเนี่ย อ๋อแล้วก็มาดูด้านล่างกันเลยดีกว่านะครับ ด้านล่างจะมี detail แบบนี้นะครับ อันนี้ เกียร์แน่นอน เพลาท้ายเป็นโครเมียมมาให้ สวยเลยนะครับ detail คันนี้ ก็สำหรับ Chevy Camaro คันสีเหลืองคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเหมือนกันนะ ติดต่อไปที่ Papa Toy Super ได้เลยนะครับ ก็อย่างที่เห็น detail มันดีมากจริงๆ น่าเก็บเหมือนกัน แล้วผมก็สนใจงาน Bigtime แล้วด้วยตอนนี้ เนี่ยครับดู detail ของคันนี้สิ ทรงรถคันนี้คือสวยมาก คันนี้ก็จะเป็นคันโปรดของผมอีกหนึ่งคันเลยแหละ ถ้าสนใจคันนี้เหมือนกันนะครับ Papa Toy Super ติดต่อไปได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ